เรารู้แล้วว่าใครฆ่า เรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนจับขาน้องแตงโมให้กรีดให้เอามีดกรีดขา อันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้พลเมืองดีที่มีการปล่อยของออกมาทุก2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มปล่อยคลิปไปเห็นแล้วว่า ไม่มีการปัสสาวะท้ายเรือ นะ เริ่มไปเห็นแล้วว่าไม่มีปัสสาวะท้ายเรือนะครับ และสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะได้เห็นของดี จากพลเมืองดีที่ใช้ Facebook ของน้องแตงโม ดังนั้นพี่น้องประชาชนคนในประเทศ รอนิดนึงนะครับ ผมว่าคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยอย่ากระพริบตานะ อย่ากระพริบตานะครับ นะทุก2 ชั่วโมงจะมีการปล่อยของออกมา แล้วผมมั่นใจว่า จะมีคนถูกออกหมายจับ ในคดีฆาตกรรม อย่างน้อย3 คน อย่างน้อย3 คน แล้วก็จะมีพยานสำคัญ อย่างน้อย1 คน เป็นพยานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแต่รู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามจะช่วยน้องแตงโม แต่ด้วยความจำเป็น นะครับ จึงไม่รู้จะพูดอย่างไร นะแต่วันนี้ได้สำนึกผิดแล้วนะครับ ได้นำมามอบนะอะไรบางอย่างให้กับทางพวกผมเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ย จุกกูก็จุกกูแล้วครับตอนนี้ จุกกูจะขันไม่ออกแน่นอนนะครับหลังจากที่ได้เห็นอะไรหลักฐานต่างๆนะแล้วก็ผมบอกให้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ คนที่คิดว่าตัวเองมีเงิน แล้วทำผิดกฎหมายและใช้เส้นสายและใช้ นะครับเงินทอง ในการวิ่งเต้น ในการที่คิดว่ายังไงก็พ้นผิดแล้วก็ไม่มีทางที่ใครจะทำอะไรได้นะครับแล้วก็มีการกุเรื่องขึ้นมาบนเรือ ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผยนะครับ ไม่เกิน 3-4 วันเนี้ยพี่น้องประชาชนจะได้เห็นหมดทุกอย่าง คนที่ดูกล้อง ของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มาเรียนรู้กับจากเรา เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดู ในวันจันทร์นะครับเราจะมีหลักฐานให้ดูว่า คนที่บอกว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นมือกล้อง ระดับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ผมก็จะเปิดหลักฐานให้พี่น้องประชาชนดูก็ได้ว่า เป็นไลน์นะครับการสนทนากันระหว่างลูกศิษย์ที่ดูกล้องของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่มาเรียนรู้จากชมรมวิทยากรรม นะครับโดยการที่เราเป็นผู้แนะนำให้ในการดูกล้องแล้วเราเป็นคนแย้งเองด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่น้องแตงโมตกท้ายเรือ แต่ด้วยความถูกผู้ใหญ่บังคับนะแล้วก็เป็นคำสั่งของพลตำรวจตรี จึงจำยอมต้อง ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศวันจันทร์พี่น้องประชาชนคนในประเทศจะได้เห็นหลักฐานชิ้นนี้แหละครับที่เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง เรารู้แล้วว่าใครฆ่า เรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนจับขาน้องแตงโมให้กรีดให้เอามีดกรีดขา อันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศใครเป็นคนถ่ายรูปใครเป็นคน นะทำยังไงเนี่ยเรารู้หมดแล้วนะเอาว่าตกตรงไหนจุดไหนผมบอกวันนี้อาจารย์ใหญ่ว่าให้เตรียมสภาพกำลังให้พร้อมของกู้ภัยนักประดาน้ำเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ใช่เกิดจากคดีประมาทนะครับไม่ใช่เกิดจากคดีประมาทแต่เป็นคดีที่ฆาตกรรมอำพราง นะซึ่งเป็นการทรมานน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าบันดาลโทสะ